สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องซอยตัน Channel นะครับผมตอนนี้เราอยู่ในช่วงวัยรุ่นสร้างตัวนะครับผม ตอนนี้ก็น่าจะเป็น อี พี ที่สิบสามนะครับอ่า ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมตอนอ่าชื่อตอนนะครับตอนนี้ก็เป็นตอน การเอาตัวรอดนะครับผม ตอนนี้นะครับร้านผมนะครับหรือว่าธุรกิจของผมนะครับดำเนินการเปิดมาแล้วนะครับเป็นเวลาน่าจะสักๆเกือบเกือบสี่เดือนแล้วนะครับผม ผลประกอบการก็อ่ะ จะให้ว่าดีก็ยังนะครับผม ตอนนี้คืออะไรก็ยังไม่ลงตัวนะครับ ทางเข้าอะไรก็ยังไม่เสร็จนะครับผมแล้วก็ ผมนะครับต้องมีภาระที่ต้องใช้จ่ายนะครับในทุกๆเดือนนะครับผมก็ ต้องดิ้นรนกันไปนะครับตอนนี้ก็ไม่พอนะครับที่จะ เอามาใช้หนี้นะครับหรือว่าเอามาเลี้ยงภรรยานะครับ นี่นะครับก็มีอาชีพที่จะแนะนำทุกคนนะครับสำหรับ ทุกคนที่อยากจะหารายได้เสริมนะครับผมก็ไปสมัครมาแล้วขับได้ประมาณ สัก สี่ห้า วันแล้วครับผมก็โอเคนะครับผมขับเฉพาะตอนเลิกงาน ตั้งแต่ ปิดร้านนะครับหกโมงหรือว่าหนึ่งทุ่มสองทุ่มนะครับ ผมก็จะขับแก๊ปนะครับจนถึง ห้าทุ่มหรือว่าหกทุ่มตีหนึ่งอย่างนี้ครับ ก็พอได้นะครับรายได้ที่จะมาจุนเจือครอบครัวนะครับผมนะ ก็ นี่นะครับเราไปดู อุปกรณ์ของผมนะครับผม นี่ครับก็เป็นอุปกรณ์นะครับผมที่ใช้ วิ่งแกร็บนะครับ ตอนนี้ก็ จะตีหนึ่งแล้วครับ เห็นคันนี้นะครับฟีโน่ชมพูนะครับ ใครที่ เห็นก็ทักทายกันมาได้นะครับผมขับ ฟีโน่ชมพูนะครับ วิ่งอยู่ในอุดรเนี่ยครับผม แล้วก็นี่ครับหมวกกันน็อกครับผม ขาดไม่ได้นะครับเบอร์เก้านะครับผมสวยงาม <laughs> ก็เดี๋ยว เรามาเดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับผมจะมาอัปเดตในส่วนของการที่ เราเปิดคาร์แคร์เนี่ยมันมีกำไรจากอะไรบ้างนะครับแล้วก็กำไรเท่าไหร่นะครับผมต่อรถหนึ่งคันนะครับเดี๋ยวเรามา ชมกันใน อี พี ต่อไปนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวไปขับ รถส่งอาหารก่อนนะครับผม ไปแล้วครับขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับร้านก็ยังไม่ได้เก็บเท่าไหร่เพิ่งกินข้าวกันเสร็จสักประมาณสามทุ่มนะครับ ถ้า ทุกคนสงสัยอยาก รู้อะไรเกี่ยวกับคาร์แคร์นะครับเดี๋ยวถ้าผมตอบได้เดี๋ยวผมจะตอบนะครับ รบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับถ้าตอบได้จะตอบนะครับแต่ถ้าตอบไม่ได้เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้คนที่มีความรู้มาตอบนะครับผมก็วันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับวันนี้ไม่มีอะไรนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับไม่ได้ลงคลิปนานแล้วขอบคุณครับบ๊ายบาย